สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาลง ดินให้น้องออมทองนะครับ นี่นะครับผมก็แฉะนะครับ ก็จะแฉะประมาณนี้นะครับ ส่วนบัวเงินก็จะสูงนะครับช่วงนั้น สูง พี่ใบทองก็สูงนะครับ ของพี่ใบทองอยู่ก็สูงนะครับ แต่ว่าส่วนของ ไอ ออมทองนะครับออมทองชอบโกยนะครับชอบโกยดินเล่น เล่นนะครับ ก็จะแฉะนะครับ วันนี้ก็ จะมา ลงดินให้น้องออมทองนะครับ1 คันรถ10 ล้อนะครับ1 คันรถ10 ล้อนะครับ นี่นะครับให้เขาสูง สูงเหมือน พี่บัวเงินนะครับ ไม่ต้องให้น้ำ ขังนะครับเพราะ กลัว เพื่อสุขภาพนะครับเพื่อสุขภาพน้องออมทองนะครับเพื่อสุขภาพช้างนะครับ ต้อง ดูแลเอาใจใส่นะครับ เรื่องอยู่ที่อยู่ต้องสะอาดแล้วก็ ต้องดีนะครับผม เพราะว่าไม่มีโรงช้างนะครับ เราผูกไว้ โล่งแจ้งนะครับ ให้เขานอนนะครับ นี่ก็ ดินนะครับดินมาแล้วนะครับ
หนังยางออกดิ
ครับ
ข้างบนดีกว่ามั้ง
ฮะ
เข้าบนได้หรอ เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ ได้อยู่
ได้อยู่ ได้แค่
ถอยมาเลยครับ ถอยมาเดินถอย มาตรงนี้ดีกว่า ก็จะถอย ไอ้ ตรง ต่ำนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงพื้นปูนแล้วนะครับผม พื้นปูนที่ตอหม้อฝังไว้นะครับ ดินหายหมดเลยนะครับ เราก็จะเอาดินมาลงนะครับ ดินมาลง พี่โบเงินก็ กินอย่างสบายใจเลยนะครับสับปะรดสวยๆนะครับ สับปะรดสวยๆเลยนะครับ มาแล้วครับ ดิน น้องออมทองนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับรถหนึ่งคันรถ พอโอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะครับมาดูน้องออมทองจะนอนหลับฝันดีนะครับอันนี้ก็คือเป็น กึ่งทรายกึ่งหินหน่อยนะครับผมงวดนี้นะครับ ดินนะครับ ก็จะ น้องออมทองจะชอบไหมนะครับถ้าว่าไม่ชอบก็ จัดดินทรายล้วนๆเลยให้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูน้องออมทองมาผูกจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ให้น้องออมทองมาเล่นดินใหม่นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆให้กำลังใจแล้วก็ ที่ช่วย อุดหนุนนะครับผลไม้ออนไลน์นะครับผลไม้ออนไลน์ของพวกผมนะครับก็ ทุกบาททุกสตางค์นะครับทุกคะแนนนะครับที่แม่แม่ FC ช่วยอุดหนุนมานะครับก็จะมาใช้จ่าย ในการ เลี้ยงช้างนะครับ ยังมีประโยชน์นะครับวันนี้น้องออมทองชอบมากเลยนะครับ นานๆจะเล่นทีนะครับนี่แหละครับผมที่ ดินไม่อยู่ก็เพราะ น้องออมทองเล่น นะครับโกยเล่นนะครับ แป๊บเดียวก็หมดนะครับผมแป๊บเดียวก็หมดก็ต้องมา ใส่ใหม่อีกนะครับเพราะว่า เป็นหน้าฝนด้วยนะครับช่วงนี้นะครับหน้าฝนด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะแฉะหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะ เอา จอบมาโกยให้ ตรงน้ำนี้ ออกนะครับผม เล่นเลยนะครับเต็มที่เลยเดี๋ยวเขาก็โกยเองนะครับน้องออมทองเขาก็จะแต่งพื้นที่ ครับนี่นะครับ ถูกใจเลยครับถูกใจเด็กอ้วนของเราเลยนะครับนู่นนะครับ ได้ที่นอน สะอาดนะครับดินใหม่นะครับ ก็เพื่อสุขภาพช้างนะครับผมเพื่อสุขภาพนะครับนี่ยะ ยะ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  นี่นะครับ เฮ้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  ถูกใจครับถูกใจ ถูกใจนะครับได้เล่นเด็กอ้วนได้เล่นดินใหม่นะครับ เล่นแรงนะครับช่วงนี้ ดินนี้ก็จะเป็น ดิน เขาเรียกดินอะไรนะ
ดินลูกรัง
ลูกรังนะไม่แข็งเนาะไม่เห็นมันแบบ เหนียวเหนียวนะครับ
มันจะออกร่วนๆหน่อยนะเนี่ย
จะละเอียดดีครับ เพราะว่าช้างชอบนะครับแบบนี้นะครับช้างชอบพอดีนะครับถ้าว่าดินทรายนี่ก็จะไหลตามน้ำไปเลยเพราะว่าเรา ดินทรายปุ๊บ เวลาหน้าฝน
มันจะไป
จะไปตามน้ำเลยจะไม่อยู่นะครับจะไม่อยู่ อันนี้ก็คือพอดีนะครับพอดีเลยนะครับ นี่ โอ้ยเนาะ
<laughs> โชว์ มีการโชว์
ถูกใจวันนี้จะไม่ได้กินอาหารแล้วบ้างวันนี้ จะได้ เล่นดิน ทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งดินใหม่
นอนนอน
แน่นนะครับดินนี้นะครับยิ่งเหยียบยิ่งอยู่ยิ่งแน่นเลยนะ
แน่น
ผสมดินเหนียวนะครับนี่ครับแน่นเลยนะครับ โกยด้วย เล่นด้วยนะครับกินถ้ากินก็ท้องอืดอีกนะครับ หิวนะครับแต่ว่ากินด้วยก็ต้อง เล่นด้วยก็ต้องกินด้วยนะครับเพราะว่าเขาขาด กินไม่ได้นะครับน้องออมทองของเรา จับรถของเราอ่ะ นี่ไปต้นหนึ่งก่อน อ้วนไว้ไหมอ่ะ
อ้วนนะ
ตอนมาแรกๆผอมเนาะ
หอมเนี่ยอ้วน
ตอนมาแรกๆเป็นคนที่ ปีที่แล้วเนาะ
เออใช่คือ
ปีที่แล้วน่ะที่เอา
เอาดินมาลงเหรอ
ใช่เอาดินมาลง แล้วก็ ปีนี้ ก็อ้วนขึ้น
อมเลยอ่ะ
กลมเลยเด็กอ้วนเลยนะ ดูนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ขาดกินไม่ได้ครับกินเก่ง ช้างช่วงนี้กินเก่ง กินเก่งมากเลย นี่นะครับเพื่อสุขภาพของช้างนะครับเพื่อสุขภาพของเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศหลายๆเชือกเลยนะครับวันนี้มารวมตัวกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเชือกไหนที่ เขาแฉะเขาก็จะสั่งเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวรอดูควานนะครับควานเพราะว่าควาน แล้วแต่ควานแล้วก็แล้วแต่คนเลี้ยงนะครับเพราะว่าคนเลี้ยงเขารู้นะครับว่าช้างเขา ยังไงนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสั่งมาเหมือนกันนะครับ ส่วนของพี่ใบทองก็สูงนะครับไม่ได้สั่งนะครับ แต่น้องออมทองนี่ต้องสั่งนะครับน้องออมทอง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำนะครับพื้นที่ต่ำนะครับเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม แล้วก็เอาดินทรายมาก็หายไวเลย ดินทรายมา
ใช่มันละลายน้ำ
ใช่วันนั้นลงประมาณ3คันมั้ง3คันอ่ะตรงนี้3คันนะ3คันหายหมดนะครับ อันนี้เป็น คันที่4นะครับ งวดนี้ก็จะลงไปนะครับถ้าว่า ไม่ยังไงนะครับก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าว่าเป็นหลุมเป็นบ่อก็จะอันนี้ ก็ได้เล่นนะครับ แต่ก็ยังห่วงกิน ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปปรับพื้นดินให้เขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เขาได้อยู่แบบ ให้เรียบๆนะครับผมก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคะแนนนะครับทุกกำลังใจนะครับ ที่ ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ เพื่อ ช้างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับผมหน่อยเร็วครับผมหน่อยเสียงหน่อย เสียงสวย ครับ ครับผม